สวยมาก หนาวจังเลยอ่ะ
ดูผีสิผีหลอก
ไม่ต้องกลัว พวกเขาบอกว่าพวกคุณมีผีหลอก
อ๋อ เขาบอกว่าพวกเธอผิวลอก
อย่าปล่อยให้ผิวลอกหลอกให้งง ใช้ซิตราที่มีเนื้อโลชั่นเข้มข้นจาก shea butter ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น
และมาพิสูจน์ผิวกับคาราวานซิตรา
ซิตราท้าหนาวแค่ไหนก็ไม่ลอกถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคมศกนี้
ไม่ว่าใครก็อยากซักอยากโชว์ ความอัจฉริยะซักผ้าขาวด้วยเป่าไว้ใหม่ มีพลัง multi whitening เคลือบความขาวทุกครั้งที่ซัก ยิ่งซักมากครั้ง ยิ่งขาวมากขึ้น เป่าไว้ใหม่
Pond's Flawless White จะช่วยลดเลือนจุดด่างดำให้ผิวดูกระจ่างใสใน เจ็ด วันได้จริงหรือ เธอไม่เชื่อว่าทำได้ เราจึงท้าให้เธอพิสูจน์ด้วยตัวเอง และผลลัพธ์คือ สู่ผิวกระจ่างใสไร้ที่ติท้าพิสูจน์ได้ใน เจ็ด วัน โทร หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เรียก Pond's รับฟรีขนาดทดลอง วันนี้ถึง สิบสี่ ธันวาคมศกนี้
นี่มีเปล่า
เจเล่นไลท์สมูทตี้โยเกิร์ตเครื่องดื่มน้ำผลไม้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผสมโยเกิร์ตคาราจีแนนและวุ้นมะพร้าวมีเนื้อสตรอเบอรี่ สิบเปอร์เซ็นต์อืมอร่อย
ปากเลอะจะเนาะ
โอ้โหขอกินหน่อยครับพี่
จุ๊บจุ๊บ
อุ้ย
เจเล่ไลท์สมูทตี้โยเกิร์ตสดชื่นอยู่ท้องแค่หกบาทเท่านั้น
โลกแห่งความสดชื่นอยู่ตรงหน้า ใหม่ครีมอาบน้ำบิโอเรอุดมคุณค่าไวท์พลัสให้พลังผิวเนียนนุ่มจนคุณเองก็หลงรัก ครีมอาบน้ำบิโอเร
ฝุ่นควันและมลภาวะบนท้องถนนอาจเป็นสาเหตุของอาการเจ็บคอ เมื่อเริ่มเจ็บคอ อมสเตรปซิลเพื่อบรรเทาอาการเจ็บคอสเตรปซิลขายแล้ววันนี้ที่ร้านยาและร้านค้าทั่วไป อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
มาสเตอร์คีย์ไทยแลนด์วันนี้ประเดิมด้วยเรื่องเกี่ยวกับดวงตา จริงหรือเปล่าน้ำเกลือสามารถลดรอยคล้ำรอบดวงตาได้ จากนั้นพักชม หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาทีข่าว ต่อด้วยละครสุดรักสุดดวงใจค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สยามที่เปลี่ยนเป็นนามว่าไทยฝรั่งยุคใหม่ต่างก็เรียกไทยแล น เมืองทองมีของดีหมื่นแสนทั่วดงทุกแดนไม่ต้องข้ามฟ้าไปไหน เจริญเทคโนโลยีก้าวล้ำวัฒนธรรมก็อยู่ควบคู่กันไป ภูมิปัญญาให้ความสุขหลากหลายของดีๆมากมายมาเจอด้วยตาตัวเอง ไทยแลนด์แดนสิวิไล ใครใครก็รักเมืองไทย ยังมีเรื่องราวอีกมากมายให้ตาตื่นเชิดใจ ดูมาสเตอร์คีย์ไทยแลนด์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Master Key Thailand รายการที่เป็นกุญแจไขสู่วัฒนธรรมไทยของเรา
มาสเตอร์คีย์ไทยแลนด์
ก่อนอื่นเรามาพบผู้แข่งขันของเราทั้งสามท่านกันก่อนเลยนะครับ
มีทุกอย่าง ใครล่ะ
ท่านแรกครับ รูปหล่อแน่มาแรง
ไม่ใช่รูปเหรียญนะฮะ
รูปหล่อมาแรงนะครับคุณน่านฟ้ากาฬสินธุ์
ไม่ใช่รูปเหรียญ
สาวสวยเสียงเพราะตามมาติดๆน้องหญิงทิติการ ส่วนท่านสุดท้ายนะครับจะโดดมานิดนึงถึงแม้ว่าจะเป็นนักร้องอาวุโสนะครับคุณยิ่งยงยอดบัวงาม เกมพิชิตภาษาของเรานะครับเกมที่ทำให้คนไทยนั้นพูดไทยได้ชัดเจนขึ้นมีเวลาให้ยี่สิบสองวินาทีใครพูดชัดพูดถูกและเหลือเวลาเยอะที่สุดคนนั้นคือผู้ชนะครับเลือกจากสิบแผ่นป้ายของเราดังต่อไปนี้ครับ
จ้ะ ครับผม เริ่มเลย
กะปิอย่างนี้ต้องตราเรือใบ ใหม่กานิเย่นูทริสแอบสูลูทบราวน์ แฮปปี้จากดีแท็ก
ยาสีฟันคอลเกต เป๊ปซี่แม็ก ปลากระป๋องซุปเปอร์ซีเชฟ แลคตาซอยเอ็กตร้าสามร้อย
ท้องผูกชัยถ่ายหนึ่ง สอง สาม น้ำดื่มคริสตัล ที โอ ที
ค่ะ
น้องน่านกดครับ
กดเลยน่าน
น่าน
น้องน่านกดมาแล้วครับ
ใหม่การนิเย่นูทริสแอบสูลูทบราวน์ครับ
ชัดเจนครับ ประโยคนี้เป็นการออกเสียงชอช้างนะครับตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ลุงวินัยกับเด็กชายชะอุ่มชวนตาโชคไปยืนชะเง้อชะแง้รอรับแม่ชวนชม พร้อมนะครับยี่สิบสองวินาทีเริ่มครับ
ลุงวินัย
กับเด็กชายชะอุ่ม
กับเด็กชายชะอุ่มชวนตาโชค
ตาโชค ไปยืนชะเง้อชะแง้
ไปยืนชะเง้อชะแง
รอรับ
รอแม่
รอรับเอาใหม่เลยครับรอรับแม่ชวนชมครับเอาใหม่ครับ
รอรับ ลุงวินัย
กับเด็กชาย
กับเด็กชายชะอุ่มชวนตาโชค
ไปยืนชะเง้อ
ไปยืนชะเง้อชะแง
รอรับแม่ชวนชม
รอรับแม่ชวนชม
ถูกต้องครับหมดเวลาพอดี ยากนะครับยาวหน่อยยากยากน้องหญิงครับกดปุ่มเลือกแผ่นป้ายครับ
โอ้ อากดมาเลย
ปลากระป๋องซุปเปอร์ซีเชฟครับ
ไม่ยากครับเป็นการออกเสียงรอเรือนิดหนึ่งนะครับ แม่จำเนียนภาคเพียรเรียนร้อยมาลัยขายได้กำไรร่ำรวยเป็นเศรษฐี ยี่สิบสอง วินาทีนะครับขอให้โชคดีสมาธิดีครับไม่ต้องตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
สอนเพื่อนจัง
พร้อมแล้ว เริ่มครับ
แม่จำเนียนภาคเพียรเรียนร้อยมาลัย ได้
ผิดเอาใหม่เลยครับขายได้กำไรครับ
แม่จำเนียนภาคเพียรเรียนร้อยมาลัยขายได้กำไรร่ำรวยเป็นเศรษฐี
ถูกต้องครับผม
เฮ้ยเหลือตั้งหกนาที สุดยอด
ไม่เร็วครับเหลือหกวินาทีนะครับเหลือหกวินาทีอ้าวต่อไป
คุณยิ่งยง
พี่ยิ่งครับ
เมื่อกี้คนแก่ไปแล้วสองคนนี้เด็กมั่ง
อ้าว
เด็กมาเลย
เด็กเหลือน้อย
เด็กเหลือน้อย
ท้องผูกใช้ยาถ่ายหนึ่ง สอง สามครับ
ยากหน่อยนะครับเป็นการออกเสียงสอเสือ
สอเสือ
ครับผม สมทรงมีสวดทรงสวยก้าวผมมวยเดินเข้าในซอย ยี่สิบสองวินาทีเริ่มครับ
สมทรงมีสวดทรงสวยก้าวกล้าวผมมวย
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
สมทรงมีสวดทรงสวยกล้าวผมมวยเดินเข้าในซอย
ถูกต้องครับ เหลือสิบสี่วินาทีนะครับก็เป็นผู้ที่มีเวลาเหลือเยอะที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นพี่ยิ่งยงผ่านเข้าสู่รอบโบนัสไลปอนเอฟ แล้วก็รับไปอีก สองหมื่นห้าพัน คะแนน ใหม่กานิเย่นูทริสแอบสูลูทบราวน์สีน้ำตาลเพื่อผมสีเข้มของคนเอเชีย ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเอฟและไลปอนกลิ่นชามะนาวสูตรไหนก็ไร้สาร มาถึงช่วงโบนัสไลปอนเอฟมาลุ้นกันนะครับว่าคุณยิ่งยงจะได้ ห้าหมื่น จากไลปอนเอฟไปหรือไม่ ห้าหมื่น คะแนนอยู่ที่ประตูทั้งสี่นี้ครับ
หนึ่งสองสามสี่ได้ทุกประตู ไขเอาเลยเลือกเอาเลย
สามครับ
ไลปอนเอฟสามนะครับมาลุ้นกันเลยครับ ขอให้โชคดีครับพี่
ห้าหมื่นหรือเปล่า นะครับ
หนึ่ง สองสาม ไม่เป็นไร
ไม่เจอผี
ถือว่าไม่เจอผีก็ยังโชคดีสะสมคะแนนเพิ่มไปอีก สองหมื่นห้าพัน คะแนนครับ
ครับ
ดูมาสเตอร์คีย์ไทยแลนด์